จุดบนใบหน้าก็บอกเคราะห์ได้นะครับ ระวังนะครับ อย่าให้เกิดสิ่งเหล่านี้บนใบหน้าของคุณนะครับ ให้สังเกตใบหน้าของตนเองในช่วงต่างๆ เพื่อที่จะประเมินดวงชะตาว่ามีเคราะห์หรือไม่นะครับ อย่างเช่น อย่างแรกนะครับ อย่าให้เกิดริ้วรอยที่หน้าผาก หรือว่าหน้าผากนั้นมีสีหมองคล้ำไม่สดใสนะครับ ถ้าหากเกิดจุดนี้ขึ้นนะครับ มักจะเกิดปัญหาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน และการเงินโชคลาภไม่มี หากเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของความรักขึ้นนะครับ เรื่องที่2นะครับ คิ้วมีรอยแหว่งหรือหางคิ้วสั้น เกิดแผลเป็นที่คิ้ว มักจะไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะครับ คู่ครองมักนอกใจ หรือคู่ครองนั้นมีอำนาจเหนือกว่า ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำคิ้วให้เหมาะสมกับใบหน้านะครับ เรื่องที่3นะครับ เส้นเลือดฝอยแตกที่ตาขาว หรือตาขาวมีสีขุ่น มักจะเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ระวังการงานล้มเหลว หรือถูกเลื่อยขาเก้าอี้ก็เป็นได้นะครับ และเรื่องสุดท้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นบนใบหน้าของคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือจมูกมีริ้วรอย มีแผล ปลายจมูกคล้ำนะครับ ถ้าเกิดขึ้นให้ระวังเรื่องเสียทรัพย์สินส่วนใหญ่นะครับ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน แม้ได้เงินมาก็เก็บไม่อยู่นั่นเองนะครับ ก็ระวังนะครับ อย่าให้เกิดสิ่งเหล่านี้บนใบหน้าของคุณครับ